ก็สวัสดีนะครับนักเรียน ที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับคุณครูธนชัยนะครับในรายวิชา พละศึกษานะครับของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่4นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับ คุณครูจะมาให้ความรู้นะครับต่อเนื่องเลยนะครับเกี่ยวกับ กีฬาแฮนด์บอลนะครับ สัปดาห์ที่แล้วนะครับในชั่วโมงเนี่ยคุณครูก็ได้สอนเกี่ยวกับ ทักษะในการเล่นกีฬาแฮนด์บอลไปนะครับก็คือในเรื่องของการรับนะครับแล้วก็ การส่งนั่นเองนะครับก็มีส่งแบบ2มือนะครับระดับอกแล้วก็แบบเหนือศีรษะนะครับแล้วก็แบบกระดอนอีกทั้งก็ยังมีแบบมือเดียวด้วยนะครับเหนือศีรษะแล้วก็ ระดับอกนั่นเองนะครับแล้วก็ มีในเรื่องของการรับด้วยนะครับนอกจากการส่งแล้วก็จะมีการรับนะครับการรับด้วยลูกสองมือนะครับในระดับอกนะครับหรือ รับ เหนือศีรษะนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้มาต่อเลยนะครับในหน้าที่118นะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการเลี้ยงลูกบอลนั่นเองนะครับถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลย เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกบอลนะครับ การเลี้ยงลูกบอลนะครับการเลี้ยงลูกบอล แชร์บอลเนี่ยถือว่า มีความสำคัญมากนะครับในการเล่นกีฬาแฮนด์บอลเลยนะครับเพราะ ในเรื่องของการเลี้ยงเนี่ยการเลี้ยงลูกบอลนะครับถ้าเราจะเลี้ยงได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวนะครับและถูกต้องเนี่ย จะทำให้ในเรื่องของการเล่น แฮนด์บอลนะครับเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง การเลี้ยงลูกแฮนด์บอลสามารถนะครับสลับมือซ้ายขวาได้เลยนะการเลี้ยงลูกบอลนะครับก็ให้เรานั้นนะครับกางนิ้วมือออกทุกนิ้วนะครับแล้วกดลูกบอลนะครับลงพื้นโดยใช้ข้อมือ และก็ นิ้วมือนะครับทั้ง5นิ้วนะครับห้ามใช้ฝ่ามือนะครับตบลูกบอล ตามลักษณะนะครับ ตัวอย่างในภาพเลยนะครับในภาพเนี่ยก็เป็นในเรื่องของการฝึกนะครับเลี้ยงลูกบอลหลบหลีกนั่นเอง มาดูต่อในหน้านี้นะครับ เมื่อกี้นะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกบอลแล้วนะครับเมื่อเราเนี่ยฝึกนะครับการเลี้ยงลูกบอลนะครับหลบหลีกนะหลักต่างๆเนี่ยได้อย่างชำนาญแล้วนะครับต่อมานะครับก็ เป็นทักษะนะครับในเรื่องของการสาธิตนะครับในเรื่องของทักษะการเลี้ยงลูกบอลนะครับอ้อมแถวนั่นเองนะก็ง่ายๆนะครับก็ ให้นักเรียนนะครับแบ่งกลุ่มเข้าแถวตอนนะครับ2แถวนะหันหน้าเข้าหากันนะครับ ห่างกันพอประมาณนะให้คนแรกนะครับของแต่ละแถวเลี้ยงลูกบอลไปอ้อมฝ่ายตรงข้ามนะครับ แล้วก็กลับมาแล้วส่งลูกบอลนะครับให้คนต่อไปนะแล้วก็ไปต่อท้ายแถวนั่นเองนะครับทำเช่นนี้นะครับจนครบทุกคนนะแถวใดนะครับทำเสร็จก่อนก็เป็นฝ่ายชนะนั่นเองนะครับอันนี้จากภาพนะครับก็ เป็นการฝึกเลี้ยงลูกบอลนะครับอ้อมแถวนั่นเองนะอันนี้ก็ เป็นอีกทักษะหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการเลี้ยงลูกบอลนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับมาดูในหน้านี้นะครับเป็นในเรื่องของการยิงประตูนะครับนอกจากนี้นะครับเมื่อเราเนี่ยฝึกนะครับในเรื่องของการเลี้ยงนะครับได้อย่างชำนาญแล้วนะครับเราก็ต้องฝึกในเรื่องของการยิงประตูด้วยนะครับการยิงประตูเนี่ยก็มีความสำคัญมากนะครับในการเล่นแฮนด์บอลนะถ้าเราไม่ได้ประตูเนี่ยนะครับ มันก็จะไม่มีคะแนนนั่นเองนะผู้เล่นทุกคนนะครับในเรื่องของการยิงประตูเนี่ยผู้เล่นทุกคนเนี่ยต้องฝึกนะครับในเรื่องของการยิงประตูเนี่ยให้ชำนาญนะครับและแม่นยำนะทักษะการยิงประตูนะครับจะมีดังนี้เลยนะเริ่มจาก อันแรกเลยนะครับการยืนยิงประตูนะก็คือยืนอยู่เฉยๆนะครับก็แค่ใช้มือนะครับที่ถนัดนะถือลูกบอลนะครับเหยียดแขน ไปข้างหลังนะครับมืออีกข้างหนึ่งนะครับเหยียดไปข้างหน้านะครับก้าวเท้านะครับตรงข้ามกับมือที่ถนัดนะครับ ไปข้าง หน้านะครับ1ก้าวพร้อมกับขว้างลูกบอลนะครับไปข้างหน้าอย่างแรงนะตามลักษณะตัวอย่างภาพเลยนะครับเดี๋ยวไปต่อนะครับในสไลด์ก่อนหน้านี้นะครับก็เป็นการยืนยิงประตูแล้วนะครับต่อมานะครับเรามาฝึกในเรื่องของการวิ่งยิงประตูกันนะครับทักษะนะครับก็ไม่ยากนั่นเองนะครับเปลี่ยนจากการยืนนะครับเป็นการวิ่งนั่นเองนะครับก็แค่ให้เราเนี่ยก้าวเท้านะครับ ที่ไม่ถนัดนะครับไปข้างหน้าเป็นก้าวที่1นะครับก้าวเท้านะครับต่อมานะครับก้าวเท้าที่ถนัดนะครับ เป็นก้าวเท้าที่2นะครับก้าวเท้าตามอีกนะครับเป็นก้าว ที่3นะครับเวียงแขนที่จับลูกบอลนะครับไปข้างหลัง นะโน้มตัวนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยโน้มตัวไปข้างหน้านะครับแล้วก็ขว้างลูกออกไปนั่นเองนะตามลักษณะตัวอย่างภาพเลยนะครับอันนี้ก็เป็นการวิ่งยิงประตูนั่นเอง ต่อไปนะครับมาดูในเรื่องของการยิงประตูนะครับที่3นี้นะนอกจากจะมีการยืนยิงประตูนะครับวิ่งยิงประตูแล้วครับอันนี้คือทักษะสำคัญเลยนะครับก็คือในเรื่องของการกระโดดยิงประตูนั่นเองนะครับซึ่งการกระโดดยิงประตูนะครับจะมีความรุนแรงมากเลยนะครับในการยิงประตูนะ ในการกระโดดยิงประตูนะครับก็แค่ใช้มือทั้งสองนะครับจับลูกบอล แล้วก็ก้าวเท้านะครับที่ไม่ถนัดเฉียงไป ข้างหน้าเล็กน้อยนะครับพร้อมกับกระโดดขึ้นให้สูงที่สุดนะครับ เปลี่ยนจากการจับลูกบอลนะครับมาอยู่ในมือข้างที่ถนัดนะครับแล้วก็เหวี่ยงแขน ขึ้นด้านบนนะตามลักษณะตัวอย่างภาพนะครับแล้วก็ขว้างลูกบอลนะครับออกไปข้างหน้าขณะที่ลอยตัวอยู่นั่นเอง นี่ก็เป็น3ทักษะนะครับในเรื่องของการยิงประตูนั่นเองนะ ต่อไปมาดูในหัวข้อที่4นะครับเมื่อกี้เกี่ยวกับการยิงประตูทั้ง3ท่าไปแล้วนะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของการป้องกันประตูของผู้รักษาประตูกันมั่งนะครับ การป้องกันประตูเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของผู้รักษาประตูนะครับซึ่งจะต้องเป็น ผู้มีความคล่องแคล่วว่องไวนะครับที่จะรักษาหรือป้องกันประตูนะครับแล้วก็มีความสามารถนะครับในการตัดสินใจและในเรื่องของการรับลูกบอลอีกด้วยนะครับโดยผู้รักษาประตูเนี่ยจะยืนในท่าเตรียมนะครับเตรียมพร้อมอยู่เสมอนะก็แค่ ยืนแยกเท้านะครับหรือยืนเท้าแยกเนี่ยห่างกันพอประมาณนะตามตัวอย่างภาพนะครับแล้วก็แค่ย่อเข่านะครับก้มตัวลงเล็กน้อยนะให้น้ำหนักตัวทั้งหมดนะครับไปอยู่ที่เท้านั่นเองนะครับก็คือพร้อมที่จะเคลื่อนไหว ได้ทุกทิศทางนะครับเมื่อ มีลูกบอลนะครับลอยมาจะเข้าประตูนะครับ เดี๋ยว เพื่อ เด็กๆเนี่ยจะได้รู้นะครับในเรื่องของทักษะการยิงประตูนะครับเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวคุณครูเนี่ย มี วิดีโอนะครับให้นักเรียนเนี่ยได้ดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องทักษะการยิงประตูในกีฬาแฮนด์บอลนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ 5 ทักษะด้วยกัน จะมีทักษะอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ ทักษะที่1นะครับ ทักษะการยิงประตูจากหัวไหล่ครับ
การยิงประตูจากหัวไหล่ จะยืนด้วยเท้านำเท้าตาม การยิงประตูด้วยมือขวาเท้าซ้ายอยู่ข้างหน้า ปลายเท้าขวาชี้ไปทางด้านข้างเล็กน้อย งอเท้าซ้ายเล็กน้อย ถ่ายน้ำหนักตัวไปอยู่ที่เท้าขวา เอนลำตัวไปข้างหลัง ให้ขาหลังตั้งตรงและเปิดส้นเท้าหน้า ลูกบอลอยู่ในฝ่ามือขวาและจับให้แน่น และยกแขนขึ้นระดับศีรษะ งอข้อศอกแล้วเหวี่ยงไปข้างหลังเล็กน้อย แขนซ้ายงอและยกไขว้มาข้างหน้าอก บิดลำตัวหันหัวไหล่ซ้ายไปยังทิศทางที่จะยิงประตู และยิงประตู
ทักษะที่2นะครับ ทักษะการกระโดดยิงครับ
การกระโดดยิงประตู ผู้เล่นจับลูกบอลให้มั่นคงด้วยมือทั้งสอง ผู้ถนัดมือขวาให้ยกเท้าซ้าย แล้วยันพื้นกระโดดขึ้นโดยใช้น้ำหนักตัวทิ้งลงไปที่พื้น บิดลำตัวและเหวี่ยงแขนซ้ายมาหน้าลำตัว พร้อมกระตุกขาขวาขึ้นมา จับลูกบอลให้แน่นด้วยมือขวาและยกข้อศอก แล้วเหวี่ยงไปข้างหลังให้มากที่สุด ขว้างลูกบอลออกไปแบบเดียวกับการยิงประตูจากหัวไหล่
ทักษะที่3นะครับ การกระโดดยิงประตูจากเส้น 6 เมตรครับ การกระโดดยิงประตูจากเส้น 6 เมตร เมื่อรับบอลจากเพื่อนร่วมทีม ก็จะเลี้ยงลูกบอลอย่างรวดเร็วเข้าไปใกล้เส้น 6 เมตร แล้วกระโดดลอยตัวยิงประตู 4นะครับ ทักษะการล้มตัวและการพุ่งยิงประตูครับ
ทักษะที่ 4 การล้มตัวและการพุ่งยิงประตู ขั้นตอนที่ 1 ให้ผู้ทำการยิงประตู ยืนเท้าคู่ย่อเข่าเล็กน้อย ปลายเท้าหันไปที่ประตู ขั้นตอนที่ 2 กางแขนที่ยิงประตูไปด้านหลัง และทำการยิงประตูโดยการโน้มตัวหรือทิ้งตัวลงไปที่พื้น โดยมีมือทั้งสองข้าง ประคองตัวไม่ให้ลงสู่พื้นด้วยความเร็ว เพื่อความปลอดภัยของผู้ยิงประตู
5นะครับ ทักษะการยิงประตูแบบอื่นๆนะครับ ซึ่งจะมีอีก 4 แบบย่อย จะมีกันบ้างไปดูเลยครับ
1. การยิงลูกต่ำ 2. การยิงลูกด้านข้าง 3. การยิงลูกโทษ 4. การหมุนตัวหรือการกลับตัวยิง
คลิปเมื่อกี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับ เป็นในเรื่องของ การยิงประตูนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับคุณครูก็ มีความรู้นะครับเกี่ยวกับ กีฬาแฮนด์บอลนะครับในเรื่องของการยิงประตูนะครับและการ รับ ของผู้รักษาประตูนะครับมาให้นักเรียนเพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะครับในครั้งหน้าสวัสดีครับ